สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการทำพริกน้ำปลายังไงให้อร่อย เรามาดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบเรามีแค่ ห้า อย่างนะคะ มีน้ำมะนาว สาม ช้อนโต๊ะ กระเทียมซอย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ พริกขี้หนูสวน ยี่สิบ เม็ด น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชา และน้ำปลา สาม ช้อนโต๊ะค่ะ ให้เราเตรียมถ้วยเปล่าไว้หนึ่งใบนะคะ ใส่พริกขี้หนูซอยลงไปในถ้วย ตามด้วยกระเทียมซอย น้ำปลา น้ำตาลทราย และน้ำมะนาวค่ะ โดยเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มหรือลดเครื่องปรุงได้ตามแบบที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ แล้วก็แต่งหน้าด้วยมะนาวฝานชิ้นบางๆหนึ่งชิ้นนะคะ เท่านี้พริกน้ำปลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานคู่กับไข่ต้ม ไข่ดาว ผัดผัก หรือปลาทอดก็ได้นะคะ แล้วสูตรพริกน้ำปลาของเพื่อนๆทำแบบไหนกันบ้าง ลองมาแชร์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้คลิปนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ